เวียร์ ศุกลวัฒน์ลุ้นหนักมาก ลูกสาวใกล้คลอดแล้ว คนชมหน้าเหมือนพ่อ ภรรยาสาววิกกี้พีมนยาใกล้คลอดเต็มแก่แล้ว ว่าที่คุณพ่อป้ายแดงอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ยอมรับว่าตื่นเต้นมากถึงขั้นนับเคาท์ดาวน์กันแล้ว ซึ่งคุณพ่อเวียร์ก็ได้เผยว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมในทุกๆวันตั้งแต่วันนี้เพราะไม่รู้ว่าจะคลอดเมื่อไหร่ ชัวร์ๆก็ต้องดูแลเต็มที่และอยากให้ทุกอย่างออกมาดี เวลาออกไปไหนก็จะพาวิกกี้ไปด้วยตลอด เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน แต่วิกกี้เป็นผู้หญิงที่แข็งแรง ซึ่งเชื่อว่าลูกก็แข็งแรงเช่นกัน เพราะไปอัลตราซาวด์มาแขนขายาวจมูกโด่ง ดิ้นเยอะเหมือนเด็กผู้ชาย หลายคนที่เห็นก็บอกว่าหน้าเหมือนเราก็ดีใจ แต่จริงๆก็อยากให้เขาเหมือนทั้งพ่อและแม่ ยอมรับว่าตื่นเต้นดีใจที่จะได้เป็นพ่อคน และจะได้เห็นหน้าลูกสาวแล้ว ส่วนเรื่องการเลี้ยงลูกก็เลี้ยงตามปกติ ตอนนี้ก็มีศึกษาจากหลายๆทาง ทั้งจากทางผู้หลักผู้ใหญ่และเพื่อนเราที่มีลูกมาก่อน แต่ยังไม่ได้ไปเข้าคอร์สอะไร ส่วนเรื่องชื่อลูกก็มีดูๆไว้บ้าง เพราะวิกกี้เขาปรึกษาอาจารย์ที่นับถือ แต่ยังไม่ได้เลือกเพราะต้องรอฤกษ์ผ่าก่อน ก็พยายามให้เขาเดินเยอะๆ จะได้ผ่าคลอดง่ายๆ ซึ่งหลังคลอด 3-4 เดือน คงต้องให้เวลากับลูกและภรรยามากขึ้น อาจจะรับงานสั้นๆ อย่างงานอีเวนต์ได้บ้าง แต่ถ้าเป็นละครหรือใช้เวลายาวๆ คงไม่รับ ส่วนวางแผนว่าอยากมีลูกสักกี่คนก็อยากมีหลายคน แต่หลายคนเตือนว่าอย่าเพิ่งคิดให้ดูคนแรกก่อนว่าเหนื่อยไหมมีความสุขหรือเปล่า